มาดูตัวอย่างอินทิเกรต วิธีทำ ลอกโจทย์ลงมา ข้อนี้ สังเกตตัวส่วน มันเป็นหน้าบวกหลัง ทีนี้ เราจะ ทำให้มันเข้ารูป หน้าบวกหลัง คูณกับหน้าลบหลัง มันจะได้เป็น หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง มันจะเข้ารูปผลต่างกำลังสอง วิธีการนะ เราจะเอา ตัวส่วนเนี่ย คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน แล้วเปลี่ยนเครื่องหมายตรงข้าม จากบวกกลายเป็นอะไร จากบวกกลายเป็นลบ เราจะเอาไอ้ก้อนเนี้ยคูณย้ำเข้าไปทั้งเศษและส่วน แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายตรงข้าม จากบวกกลายเป็นลบ แสดงว่าไอ้ก้อนล่างเนี่ย มันจะเข้ารูปนี้ แล้วเราจะเปลี่ยนจากหน้าลบหลัง คูณหน้าบวกหลังเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง จัดรูปนะ เราจะ conjugate dx หลบไป ใส่เป็น1แทน วงเล็บดักไว้ เอาไอ้ก้อนนี้คูณเข้าไป คูณย้ำเข้าไปทั้งเศษและส่วน แล้วก็เปลี่ยนเครื่องหมายตรงข้าม จากบวกก็จะกลายเป็นลบ จากนั้น ข้างล่างเนี่ย มันจะเข้ารูปผลต่างกำลังสอง ข้างล่างมันจะเข้ารูป หน้าบวกหลัง คูณกับหน้าลบหลัง หน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลัง สังเกตหน้าคือ1หลังคือ cos 3x เห็นไหมหน้าคือ1หลังคือ cos 3x เครื่องหมายบวกกับลบต่างกัน ตามสูตรมันจะได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจากรูปนี้เราจะเปลี่ยนเป็นรูปนี้ บรรทัดต่อไป เท่ากับ อินทิเกรต เอาไอ้ก้อนเนี้ย ไปคูณ1ก็ได้ก้อนเดิม แล้วก็ส่วน ตามสูตรนะ ตามสูตร ได้หน้ากำลังสอง หน้าคือ1หน้ากำลังสอง เพราะฉะนั้น1กำลังสองก็มีค่าเท่ากับ1แล้วก็ลบหลังกำลังสอง หลังก็คือ cos 3x หลัง cos 3x นะ นี่คือหลัง เนี่ยหลัง แล้วก็อย่าลืมยกกำลังสองตามสูตร พี่ก็เขียนแทรกไว้ตรงกลาง แล้วก็วงเล็บดักไว้ แล้วก็ dx บรรทัดต่อไป ข้างบนลอกมา เราจะเปลี่ยนรูปข้างล่าง โดยใช้สูตรตรีโกณนะ สูตรตรีโกณที่ใช้มีอยู่ว่า ไซน์กำลังสอง บวกคอสกำลังสอง มีค่าเท่ากับ1นี่คือสูตรตรีโกณนะ จากนั้นจัดรูป ย้ายข้างให้ได้รูปนี้ เพราะฉะนั้นย้ายคอสจากบวกย้ายมากลายเป็นลบ จากบวกคอสกำลังสองย้ายมากลายเป็นลบ คอสยกกำลังสอง เพราะฉะนั้น1ลบคอสกำลังสอง เราจะเปลี่ยนให้เป็นไซน์ยกกำลังสอง ทีนี้เรื่องมุม สังเกตนะ ตรงเนี้ย มุมต้องเท่ากัน แสดงว่า ตรงนี้ มุมก็ต้องมีค่าทำไมกัน มุมก็ต้องมีค่าเท่ากันแบบนี้ อันนี้ x เหมือนกัน แสดงว่าอันนี้ 3x เหมือนกัน บรรทัดต่อไป ให้เราแยกตัวส่วน ไซน์ยกกำลังสองเนี่ยมันหารทั้งก้อนหน้าหารทั้งก้อนหลัง แยกตัวส่วนนะแยกตัวส่วน กลายเป็น1ส่วน ไซน์ยกกำลังสอง 3x อีกก้อนหนึ่ง เป็นเครื่องหมายลบ แยกตัวส่วนนะ ลบ cos 3x แล้วก็ส่วนด้วย sin ยกกำลังสอง แล้วก็อย่าลืมใส่วงเล็บดักไว้ แล้วก็ dx sin กำลังสองหารทั้งก้อนหน้าหารทั้งก้อนหลัง บรรทัดต่อไปก้อนหน้าย้ายขึ้นไปข้างบนส่วนกลับของ sin ก็คือ cosec ย้ายขึ้นไปข้างบนกลายเป็น cosec ยกกำลังเท่าเดิมก็คือยกกำลังสอง แล้วก็ 3x แล้วก็เครื่องหมายลบ แล้วก็มาดูชุดหลัง cos 3x ลอกมา sin กำลังสองแสดงว่ามี sin 2ก้อนคูณกันอยู่ เราแยกล่างนะแยกล่าง แล้วก็เล็บดักไว้ แล้วก็ dx จัดรูปนะอันนี้ย้ายขึ้น อันนี้แยกเป็นไซน์2ก้อนนะไซน์กำลังสองแสดงว่ามีไซน์2ก้อนคูณกันอยู่ เท่ากับ ไอชุดหน้าลอกมา มาดูชุดหลัง cos ส่วนไซน์ cos ส่วนไซน์คือ cot ถ้าไซน์ส่วน cos คือ tan ย้ายไซน์ขึ้นไปข้างบนส่วนกลับของไซน์ก็คือ cosec แล้วก็เล็บดักไว้ แล้วก็ dx บรรทัดต่อไป เราจะกระจายอินทิเกรตเข้ามาทั้ง2ก้อน พร้อมทั้งทำให้ u กับ u มันมีค่าเท่ากัน ไอ้ก้อนแรกเนี่ยมันจะเข้าสู่อินทิเกรต cosec กำลัง2 u du คำว่า u กับ u ต้องมีค่าเท่ากัน ไอ้ก้อนหลัง มันจะเข้าสู่อินทิเกรต cosec u คูณ cot u du ได้ลบ cosec u บวก c cosec กับ cot มันคูณกันอยู่ มันสามารถสลับที่ได้นะ จะเอา cot ไว้หน้า หรือเอา cot ไว้หลังก็ได้ มีค่าเท่ากัน เอามาดูก้อนแรก ทำให้ u กับ u มันมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้น ปกติเนี่ยมันจะเป็น dx ใช่ไหม เราจะสุ่ม 3x ไว้หลัง d สุ่มเพื่อให้เข้าสูตรทำให้ u กับ u มีค่าเท่ากัน สุ่มเสร็จต้องดิฟเสมอ แล้วก็ไว้ตัวส่วนข้างล่าง ดิฟ 3x ได้ 3 เอา 3 ไว้ล่าง ต่อมา อีกก้อนหนึ่ง กระจายอินทิเกรตเข้ามา ก้อนที่ 2 ลบอินทิเกรต แล้วก็ลอก cot ลอก cosec ลงมา แล้วทำให้ u กับ u มันมีค่าเท่ากัน มุมกับหลัง d ต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้น ปกติเนี่ย มันจะเป็น dx แบบนี้ ทีนี้ มุมนะ มุมกับหลัง d ต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราต้องสุ่มอะไรไว้หลัง d สุ่ม 3x ไว้หลัง d ดิฟ 3x ได้ 3 เอา 3 ไว้ข้างล่าง บรรทัดต่อไป ดึงค่าคงที่ออก แล้วพี่จะอินทิเกรตเลยนะ อินทิเกรต cosec กำลัง2 u du ตามสูตรได้ ลบ cot u เอาลบไว้หน้า1ส่วน3 u ก็คือ 3x ชุดหลัง ดึงส่วน 3 ออก กลายเป็นลบ1ส่วน3แล้วก็อินทิเกรตก้อนนี้ เข้าสูตรอินทิเกรต cosec u cot u du ได้ ลบ cosec u บวก c ได้ลบนะ อินทิเกรตก้อนนี้ได้ลบ ตามสูตรนี้ แล้วลบไปเจอกับลบตรงนี้กลายเป็นบวก อินทิเกรตมันได้ลบ แล้วลบเนี่ย ไปเจอกับ ลบของเก่า และกลายเป็นบวก ส่วน 3 ลอกมา มันจะได้ cosec u U คือ 3x u คือ 3x เสร็จแล้วก็บวก 4 แล้วก็ตอบ